ในมุมหนึ่งของความเป็นนักดนตรีมันมาพร้อมกับ ความเท่อยู่ละนึกออกปะมันเป็น artist เป็นศิลปินอย่างเงี้ย
ครับ
เปรี้ยวเรื่องความรักมาเรื่องผู้หญิงเรื่อง
ก็มันก็เป็นธรรมชาตินะครับพลังขับของความเป็นวัยรุ่นเนี่ยมันจะต้องมีนะฮะแต่ว่าเนื่องด้วยพลังขับทางด้านความมุ่งมั่นทางด้านดนตรีมันอาจจะมีมากกว่าเสมอนะครับแล้วก็
อืม
ทางด้านศิลปะมันก็มีครับ
ค่ะ
มีสาวๆที่แอบชอบไหมคะ
มีครับ มีครับเขาเป็นนักร้องด้วยนะฮะ
เรา
อุ้ย
เปิดเผยตรงนี้เลยไหมคะ
ผมไม่เคยเปิดเผยที่ไหนนะครับเพราะว่าตัวเขาเองเขาก็
ตัวเขารู้ไหมคะ
รู้ครับผม
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวก่อนเขารู้
แสดงว่าเคยบอกเขา
เขารู้ครับ
เพราะพี่ติ๊กเคยบอก
เคยบอกครับ
แล้วเขาว่าไงบ้างคะ
ผมโดนกีดกันครับ
ใครกล้าทำอย่างนั้นกับพี่ติ๊ก
โดนกีดกันจากผัวมาแล้วครับ ไม่ใช่
พี่ติ๊กพี่
แม่เขาคือฉันทนากิติยพันธ์ครับ
เดี๋ยว แปลว่าคนที่พี่ติ๊กแอบชอบคือ
พี่แอมเหรอคะ
แอมสาวรักษ์ลีลบุตรครับ
โอ้โห
อ๋อเหรอจริงเหรอ
ตอนนั้นแอมอายุเท่าไหร่ตอนนั้นเขาอายุเท่าไหร่คะ
อย่าไปบอกใครนะครับ พี่ฉอดอย่าบอกใครนะ
เออไม่บอกไม่บอกไม่บอกไม่
พี่อันอย่านะเดี๋ยว
ไม่บอกไม่บอกค่ะ
บอกไม่บอก ตอนนั้นอายุเท่าไหร่คะ
มันรู้เดี๋ยวมันรู้12ครับ
ฮะ ชอบเขาตั้งแต่เด็กๆ
ประมาณนั้น
เดี๋ยวนะเดี๋ยวซึ่ง
ขนาดนั้นเลยอ่ะ
ผมยาวๆเป็นแบบว่า เขาคือ ผมต้องบอกซะก่อนว่าเราโตมาพร้อมๆกันโตมาด้วยกันปิดเทอมทีเสาร์อาทิตย์ทีบางทีก็มาเฮกัน
ค่ะ
เราก็แบบว่าตามภาษาเด็กๆใช่ไหมครับ
จีบพี่แอมยังไงอะคะ
ได้จีบไหม
อุ้ย ไม่หรอกครับมันก็เป็นแบบเด็กๆอ่ะที่มันเจอกันบางทีอยู่ใกล้กันนะมันก็เหมือนไฟช็อตแล้วเหมือนฟ้าผ่าแล้วบางทีก็ตึ๊กตักตึ๊กตักอะไรเงี้ยสมัยนั้นนะฮะคือแบบสมัยเด็กเรียนอะประมาณนั้นมันก็แบบเป็นอย่างนั้นแหละครับแล้วก็ตอนหลังมีอยู่ครั้งหนึ่งไปเจอ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วยายแอมเขาก็บอกว่า ข้าจะไม่รู้เหรอ ผมก็ถามว่าทำไมไม่รับรักข้าวะ เขาบอก ข้าจะไม่รู้เหรอว่าแกจะโตมาจะเป็นนักร้องดังถ้ารู้เงี้ยข้าแต่งงานแกเองไปแล้ว
นี่ดูเป็นขวัญเรียมมากเลย <laughs> ดูเป็นยุคขวัญเรียมมาก
ก็ เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่แบบน่ารักมันก็มีเสน่ห์แต่ว่า
ค่ะ
เราก็ยังเป็นเครือญาติกันนะครับคือหมายถึงว่าถึงแม้ไม่ได้เป็นญาติด้วยสายเลือดแต่ว่าเป็นครอบครัวที่ใกล้ชิดกัน
ค่ะ
แต่ในที่สุดแล้ว ก็ไปพบรักจริงๆกับดาวโรงเรียน
ครับสมัยนั้นก็เรียนศิลปะ
ค่ะ
แล้วก็ใน วิทยาลัยอะนะพวกศิลปะก็ผมยาว
ค่ะ
แต่งตัวมอซอหลุดโลกชอบ แบบทำตัวแบบพูดจาไม่รู้เรื่องแล้วก็จะไปแอบชอบพวกสาวบัญชีบ้างนะบัญชีก็เฮ้ยพวกนี้ติดดีอะไรประมาณนั้น
อื ม ค่ะ
ติดตรงไหนพูดจาไม่รู้เรื่อง <laughs> ผมยาวด้วยอะไรประมาณนั้น